ไม้ละห้าบาท
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
ถุงละห้าบาท งงมาก ไม่รู้ว่าคุณแม่ได้กำไรจากไหนนะคะ
จากที่นี่ไงครับ
ถุงเท่าหน้า ห้าบาท แบบรสตัดขานะหวานทั่วไป
อืม
ทานหน้าเต็มด้วย
มันเป็นชา
ได้เป็นชา
อืม
เอาเป็นชา
ห้าบาท
งงมาก
การเดินทางของช้าง
เหมือนคนแถวนี้เขารู้อ่ะไม่เป็นขยะต่อโลก กินเสร็จแล้วก็ล้าง เนี่ยนะคะ เราไม่ต้องทิ้งขยะเพราะว่าเราสามารถเอาแก้วมาล้างใช้ได้อีกให้ค่อยคนกินก็ได้ ไม้สุดท้ายเอาไงดี เอาไงคนนึง งงมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เทลค็อกเทล
เสร็จแล้วครับ ชานสเตทจาก ฝั่งพม่าครับ
โอ้
ที่แบบค็อกเทลที่เอาแก้วตั้งๆขึ้นใช่ไหมแบบแก้วแชมเปญอย่างเงี้ยเหรอ เออไม่ใช่แก้วแชมเปญแก้วค็อกเทลแต่ว่าตั้งแบบสูงๆอ่ะ ทำงาน
ที่มันหมุนหมุน
ไม่หมุน
กูชิงช้าสวรรค์
ประกวดร้องเพลง
ก็ก็มันมีค็อกเทลชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์ แบบ โรงเรียนอ่ะเคยเคยไปหรือเปล่าโรงเรียนครูอ่ะ พิทยาคมอ่ะ อ่ะแล้วเสียงเข้าวิดีโอด้วยประเด็น
ไม่เป็นไรพี่ไม่ไม่ตัด
เอา
ก็ตอนนี้นะคะเรากำลังทำการดริปนะคะ
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
ดริปที่ไม่ใช่ดริปกาแฟ
ยัง
จริงได้กลิ่นแล้วเนี่ย
นะครับ แต่หมายถึงโตเกียวครับ
ยัง
จริง
โตเกียวดริปอะครับเคยเห็นไหมครับ
ๆจมูกพี่ดีนะเว้ย
เรียบร้อยครับ
อยู่ตรงไม่อยู่ตรงยื่นมือไปแล้วก็รับอย่างนี้เอาเออ
thank you ยื่นมือนี่เหรอ
เออใช่แล้วก็ต้องถ่ายมือตัวเองโอ้โหแล้วเอาถุงอันนี้มาทำไมล่ะครับ
อ๋อ อืมหอมอ่ะ
นี่ครับ
บอกเลยว่าหอม
ชานสเตทครับ
Thank you.
อืม
พอกินไหม
หอม เรามาทำคอนเทนต์อยู่หน้าโรงหนังโรงหนังชื่ออะไรนะลืม
โรงหนังเทพ ทำอะไรอ่ะล่าท้าผีแล้วคะ แล้วทีนี้เขาเก็บไว้ทำอะไรโอ้โหมันจะยุคไหนแล้วเนี่ยจะบอกว่าเคยอ่ะ
นี่ครับ
ที่ให้ให้ส่งเสริม นาฬิกาความกำลังสิเริ่มเป็นน้องใหม่ในวงการยังหอมละมุน ดอกราตรีลอยลงข้างทางอยู่เมืองหลวงโดยเดียวดายขาดหัวใจมีอ่าง ดังเศษดาวลอยในฟ้ากว้าง มีเส้นทาง บาย ดูดิ
ไปไหนไปใช้ชีวิตเหรอ
แกไม่ เขาไม่ไป ไปทวงดิแล้วก็รถกูวิวด้วยนะ แล้วพอกันแล้วเขาต้อง
นึกไงถึงขี่เจ้าแว้นหนุน
คนสู้เพื่อฝันลำพัง หวังดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมาไกล
เข้ายังไงวะอันนี้
เนี่ยมัน มันไม่มีที่ดันเหรอคะ?